มีใครที่กำลังสนใจจะฝากเงินกับบัญชีเงินฝากประจำ 24 เดือนกันอยู่ไหมครับ ลองมาดูข้อมูลที่ผมเก็บรวบรวมกันมาไหมครับ ว่าแต่ละธนาคารพาณิชย์เขาให้อัตราดอกเบี้ยของบัญชีเงินฝากประจำ 24 เดือนกันเท่าไหร่บ้าง สปอยให้นิดนึงนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยสูงสุดนั้นอยู่ที่ 2.45% เลยครับ 10 อันดับของอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำ 24 เดือนของธนาคารพาณิชย์จดทะเบียนในประเทศมีดังนี้นะครับ อันดับที่ 10 ธนาคารทหารไทยธนชาตและธนาคาร UOB 1.7% ต่อปี อันดับที่ 9 ธนาคารแห่งประเทศจีนไทย 1.75% ต่อปี อันดับที่ 8 ธนาคาร Land and House 1.85% ต่อปี อันดับที่ 7 ธนาคาร CIMB ไทย 1.9% ต่อปี อันดับที่ 6 ธนาคารกรุงเทพ และธนาคารทิสโก้ ในส่วนของวงเงินฝากที่ต่ำกว่า 5 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 2% ต่อปีครับ สำหรับธนาคารทิสโก้นั้นถ้ามีวงเงินฝากตั้งแต่ 50 ล้านบาทขึ้นไป จะได้รับอัตราดอกเบี้ย 2.35% ต่อปีครับ อันดับที่ 5 ธนาคารกรุงศรีอยุธยา และธนาคารเกียรตินาคินภัทรสำหรับวงเงินฝากไม่เกิน 100 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 2.1% ต่อปีครับ ในกรณีของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนั้น ถ้าหากเรามีวงเงินฝากมากกว่า 100 ล้านบาทขึ้นไป จะได้รับอัตราดอกเบี้ย 1.95% ต่อปีครับ อันดับที่ 4 ธนาคารกสิกรไทย 2.15% ต่อปีสำหรับวงเงินฝากที่น้อยกว่า 10 ล้านบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดมีวงเงินฝากตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไป ก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ย 2.25% ต่อปีครับ อันดับที่ 3 ธนาคารไทยพาณิชย์ และธนาคาร ICBC ไทย 2.25% ต่อปี อันดับที่ 2 ธนาคารกรุงไทย 2.4% ต่อปีครับ และอันดับที่ 1 นั้นก็จะเป็นของธนาคารไทยเครดิตจำกัดมหาชน อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.45% ต่อปีครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ผมอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทย ในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 นะครับ คุณสนใจที่จะฝากธนาคารไหนด้วยเหตุผลอะไร หรือว่าคนไหนที่ฝากอยู่แล้วในบัญชีเงินฝากประจำ 24 เดือน ลองมาแชร์ประสบการณ์หรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ